ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น ปฏิบัติการคุ้มกันนะครับคลังแสงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นแบบทีมนะครับผม รับชมรับฟังเลยครับ
ใช่ฝนตกอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห โอ้ยผมเล่นผมผมเล่นมันทั้งวันแล้วเนี่ยผมเพิ่งเจอพี่คนแรกเนี่ยคนไทยอะ <laughs> เหมือนรางวัลที่หนึ่งเชียจะได้คุยกันรู้เรื่องหน่อย
เจอคนไทยสื่อสารกันง่ายครับ อีกคนหนึ่งวิ่งไปที่คลังแสงนะครับ แยกกันไป ผมกับ
ได้ครับเดี๋ยวผมตามไป
เพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ข้างหน้ามีที่เกิดอยู่ครับ ผมก็เลยวิ่งมาข้างในครับ ได้ยินเสียงปะทะกัน ตอนนี้บอทเล็งอยู่ อ่า เห็นคนแล้ว
ล้มหนึ่ง
มีคนอยู่ ไป กำจัดบอทซะก่อน ล่วงไปหนึ่ง อีกสองคน ดูหลังกำแพงหนึ่งคน
ผมเก็บไปหนึ่ง
อ่าเก็บไปหนึ่งเหลือคนเดียว เพื่อนผมเก็บไปหนึ่งแล้ว ผมก็เลย ว่าจะอยู่ตรงนี้ก็เลยขว้างระเบิดไปเลยครับ วิ่งออกมาก็เราจัดการเลย หมด แล้ว
หลับตา
จากนั้นเรารูท
ไป
ของอยู่นะครับ
มาช่วยผมหน่อยมาช่วยผมหน่อยผมโดนระเบิดแล้ว
กำลังไปครับ
เพื่อนอีกคนที่ดันเข้าไปในคลังแสง ให้เราไปช่วยนะครับ เราก็ต้อง รีบไปช่วยก่อน ผมเลยเก็บปืนขึ้นมา แล้วก็
คุณถอยออกมาได้ไหม
วิ่งออกมานะครับ
เก็บระเบิดมาระเบิดไปไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูหน่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหย่อนระเบิด เนี่ยมันเนี่ย มัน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 เฟี้ยงแก๊สแก๊สดักละมันเฟี้ยงแก๊สดัก
ผม ผมก็เลยเปิดประตูให้เขานะครับ
โดนนะโดนนะ โดนนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมไปอีกทางนะ
รับทราบ ผมล็อกประตูไว้แล้ว
โอ้ยโดนแก๊สพิษเกือบตายอ่ะ
เพื่อนผม
เฝ้าไว้ก่อนนะเฝ้าไว้ก่อนนะผมผมกำลังจะเข้าไป
เดี๋ยวผมล็อกหน้าประตูไว้อยู่
รับทราบ เพื่อนผมเลยเข้าไปด้านในนะครับ
ดับเลย ยังยิงไม่ทันเหรอดับเลย อยู่อยู่ตรงผมคนเดียวแล้วก็อยู่อยู่หน้าประตูไม่รู้กี่คน อยู่หน้าประตูน่าจะสอง เดี๋ยวผมรออยู่ในทีมแล้วกัน
คุณ ผมไม่เข้านะผมจะถอย
อ่า เพื่อนผมอีกคนบอกว่าให้ถอยนะครับ ไม่ไม่เข้าไป ไม่ดันเข้าไป
ออกออกออก ไม่เล่นไม่เล่น
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปก็อาจจะโดนดักก็ได้
เสียงคนโดนระเบิดเมื่อกี้
เพราะมันอยู่ตามมุมนะครับ เราก็เลยตัดสินใจถอยออกมา ไปจุดเดิมนะครับ จุดแรก กำลังเก็บของอยู่นะครับ เจอบอท หลังจากนั้นเพื่อนผมได้ หากุญแจนะครับ แล้วก็จะไปที่ตู้เซฟกัน ผมให้เขาเปิดห้องตู้เซฟ
ได้นาฬิกากับเงินสด
อืม ไม่ได้ของ แดงของทองอะไรเลยนะครับ เราก็เลยจะ ไปกันต่อที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมันจะมีตู้เซฟอยู่ชั้นสองที่ ที่บันไดนะครับ ทางขึ้นบันได หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
เสียงคนเสียงคนระวังด้วย
คือ เซตไฟฉายนะครับ ผมก็เลยเจ็บมาก ผมก็เลยไปปฐมพยาบาลด้านนอกก่อน จะบอกเพื่อนแล้วว่ามีคนอยู่เซตเซตไฟฉาย ผมก็เลยโดนนะครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับ คนเดียวเปิดไฟฉายใส่หน้า
มาคนเดียวซะด้วย
ผมเห็นแสงไฟมาแล้วผมถอยไม่ทัน
เลยจะไป สู้กับเขานะครับ
ขวาขวาขวามันออกขวา
ได้ยินเสียงนะครับทางขวา
มันออกขวา ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย นั่นแหละ มาแล้ว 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 มาแล้วนะ
โหผมเจ็บมากเลยครับ
ผมเจ็บหนักเลย
ผม ผมกำลังจะวิ่งนะครับโดนพลาดเลย มาดูรีเพลย์กันนะครับ ผมยิงโดนเท่าที่ท้องเขาเลยเอา sniper มานัดเดียวเลย <laughs> อืม โดนเข้าที่คอนะครับที่ตามคอ
มันเอาทีเก้า มันเอาทีเก้าห้ายิงยิงผมอะ
ผมโดน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับยิง sniper โดน เจาะเกราะด้วยนะครับสี่สอง
เจาะเกาะสาม
ได้กระสุนทองมานะครับผม
โดนหัวไหล่ตาย
โอเคครับผมผมก็
ผมจะไปเอาปืนนี้มาเล่นมั้ง
เท่านี้ครับสวัสดีครับ